สวัสดีครับ อยู่กับผม Mooliw กับช่อง Mooliw Channel นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่กำลังหาแอปพลิเคชันนะครับในการหาเงินออนไลน์นะครับผมแอปพลิเคชันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับที่หลายคนหลายท่านก็มีติดมือถืออยู่แล้วนะครับก็คือแอปของ Lazada นะครับก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของ Lazada นะครับผมที่ แจกเงินรางวัลนะครับสำหรับคนที่ทำการเช็คอินทุกวันนะครับผม ในวันนี้ผมจะพามาดูนะครับถึงขั้นตอนและก็กติกาในการเล่นเกมแล้วก็รับรางวัลได้ง่ายๆนะครับอันนี้คือได้จริง 100% นะครับ สมมุติถ้าเราอยากจะเล่นเกมให้จบเร็วมากขึ้นก็สามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับแต่ทางหลักๆก็คือเป็นการเช็คอินนะครับทุกวันเพื่อรับรางวัลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของ Mooliw Channel ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์ที่ใช้ในการเข้าล็อกอินทุกๆวันนะครับเพราะว่าหน้าแอปไม่มี ช่องทางให้เข้าเล่นกิจกรรมนี้นะครับนอกจากกดลิงก์ผ่านเพื่อนเท่านั้นเองกดเข้ามาที่ลิงก์ของ Mooliw Channel นะครับ ในหน้ากิจกรรมนะครับก็จะมียอดเงินแสดงอยู่นะครับว่าเรามีเงินรางวัลอยู่เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ของผมก็มีอยู่ที่57บาทอันนี้นับเป็นเงินบาทได้เลยนะครับ โอเควิธีการเล่นก็ มีทั้งหมด7วันนะครับผมในการเช็คอินนะครับเช็ควันที่เท่าไหร่เราก็จะได้เงินตามที่แจ้งกำหนดขึ้นมาตามนั้นเลยนะครับในวันที่7ยังเป็นรางวัลปริศนานะครับเซอร์ไพรส์นะครับเป็นรางวัลปริศนาที่ยังไม่ได้แจ้งว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ล็อกอินต่อเนื่องมาแล้วถึง104วันเลยทีเดียว นะครับผมก็ทำทุกวันนะครับแล้วก็ได้เงินใช้จากกิจกรรมนี้ไปค่อนข้างจะ พอสมควรแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับหลังท้ายคลิปแล้วกันเนาะแล้วก็ได้อีกหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งทางก็คือการเชิญเพื่อนๆนะครับเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับคุณก็จะสามารถได้รับรางวัลนะครับสูงสุดคือ20บาทต่อวันนะครับแล้วก็400บาทต่อเดือน นะครับผมถ้าเชิญเพื่อนได้ครบตามจำนวนที่เป็นช่องขึ้นมา4ช่องนี้นะครับก็คิดง่ายๆก็ตกคนละ5บาทนั่นเองนะครับเชิญได้1คนก็ได้5บาทนะครับ เงื่อนไขในการสามารถที่จะถอนเงินออกจากกิจกรรมนี้ได้ก็คือคุณสามารถ สะสมเงินรางวัลจนครบ200บาทนะครับก็เพียงแค่กดไปที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับก็จะสามารถถอนเงินได้ เข้าสู่ Lazada Wallet ได้ทันทีเลยนะครับ เงินในส่วนนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับก็คือเป็นเงินที่สามารถใช้จ่ายซื้อของได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เป็นโบนัสอะไรทั้งสิ้นนะครับ สมมุติเราได้รางวัลนี้ไป200 บาท แต่เราต้องการซื้อสินค้าที่มีราคาแพงกว่านี้สักประมาณ300เราก็สามารถเติมเงินตัวเองเข้าไปได้นะครับอีก100 บาทให้เป็น300คุณก็สามารถใช้ร่วมกันกับเงินสดของคุณได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรางวัลเงินสดที่ใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรางวัลที่ผมได้รับไปแล้วนะครับว่าได้ไปเท่าไหร่ในการ เล่นกิจกรรมมา104วันนะครับ โอเคนะครับในส่วนนี้นะครับเงินรางวัลที่เราได้รับจะเข้ามาอยู่ในหน้าของกระเป๋าเงิน Lazada Wallet นะครับแต่จะอยู่ในส่วนของเงินโบนัสถ้าเราเติมเงินเข้าไปก็จะอยู่ในกระเป๋าหลักสามารถใช้ร่วมกันได้อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับกดเข้าไปที่เงินโบนัสเลยนะครับ อันนี้ก็จะแสดงประวัตินะครับที่ผมเคยได้รับรางวัลมานะครับผมก็ได้รับมาทุกเดือนนะครับผม ในเดือนมกราคมผมก็ได้รับวันที่ 26 นะครับก็ได้มาแล้ว200 บาทนะครับ ในเดือนต้นเดือนก็ได้รับไป200 บาทครับ5 มกราคมครับ1เดือนผมได้ถึง2ครั้งเลยนะครับธันวาก็ได้ไปที่200นะครับพฤศจิกาก็ได้ไปที่200นะครับ แล้วก็มีรางวัลอื่นๆอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับสำหรับเงินในการล็อกอินผมก็ได้มาแล้วทั้งสิ้น800 บาทนะครับผมก็เป็นเงินที่ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเข้าไปที่ลิงก์กดเช็คอิน แค่นั้นเองนะครับจึงเดียวจบ ไม่ต้องเข้ามาอีกเลยก็ได้ใน1วันนั้นเท่านั้นเองนะครับก็สามารถรับเงินรางวัลได้ ง่ายๆแล้วครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการหาเงินออนไลน์หรือว่าหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ซื้อมาม่าปลากระป๋องได้สบายๆนะครับผมก็ซื้อของใช้ซื้อกระเป๋าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ดี มากๆเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ